วันนี้ผมนำการเสียบกิ่งบอนไซสองเทคนิคมาให้เพื่อนได้ชมครับ แบบแรกนะครับก็คือการกรีดเฉพาะตัวเนื้อเยื่อนะครับ โดยไม่กระทบกับตัวแกนในของกิ่งเลยนะครับ แล้วก็นำกิ่งที่เราต้องการเสียบนะครับ แค่ข้อเดียวนะครับเพื่อนๆให้มีใบเหลือนิดหน่อยแบบนี้นะครับนำไปเสียบลงไปนะครับกับเนื้อเยื่อ แล้วพันด้วยเทปพันกิ่งครับ แบบนี้จะทำให้ลดการ นำสารอาหารไปเลี้ยงตัวกิ่งที่เราต้องการต่อนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสามารถที่จะเพิ่มโอกาสการรอดได้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการเฉือนลงไปในแกนหลักนะครับ ให้ลึกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็นำกิ่งที่เราต้องการเสียบเนี่ยตัดให้สั้นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ จากนั้นพันด้วยเทปพันบอนไซที่มีความยืดหยุ่นสูงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ เทปประเภทนี้นะครับ ถ้าเป็นเทปที่มีลักษณะที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้เรา ต่อพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับทำลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติกแบบนี้เพื่อลดการคายน้ำนะครับเพื่อนๆ จนกว่าเขาจะติดเนื้อเยื่อเขาจะเดินเข้าหากันนะครับ พอเดินเข้าหากันครับเขาจะงอกออกเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะแบบนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเอาเทปพันออกนะครับ จนกว่าเนื้อเยื่อเขาจะติดสนิทกันจริงๆนะครับ จนกว่ายอดเขาจะยาวไปในระดับหนึ่งนะครับ เราถึงกรีดตัวเทปพันตรงนี้ออกนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เนี่ยนะครับยอดที่ยาวขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะเราจะทำยังไงกับเขาก็คือสามารถที่จะใช้ลวดดัดบอนไซในการที่จะดัดเล่นทรงต่อไปได้นะครับ เนี่ยนะครับเทปพันก็สามารถที่จะพันไว้แบบนี้ต่อไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาออกนะครับ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าแผลเขาอยู่กันดีแล้วติดกันดีแล้วนะครับ พันเล่นทรงตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับ หรือนะครับถ้ากิ่งของเราเนี่ยแตกออกเป็น สองสาม กิ่งนะครับ เราสามารถที่จะมาแบ่งเป็นกิ่งซ้ายกิ่งขวาแล้วก็ตั้งยอดขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นบอนไซสวยๆในอนาคตได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับในการเสียบกิ่งเสียบยอดเพื่อให้เราเล่นบอนไซได้รวดเร็ว แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นครับ สามารถที่จะจะกำหนดตำแหน่งยอดตำแหน่งกิ่งของเราที่จะมาทำบอนไซได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นไอเดียด้วยนะครับเพื่อนๆครับ